ขอสวัสดีทุกคนครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่สวนศรีนาไม้ผล ในคลิปนี้ผมจะพาทุกคนมาดูลูกห่านอายุ 4 ตัว เรามาเริ่มจากห่านที่ความโตไม่ค่อยปกติเท่าไหร่ แต่ก็ไม่ถือว่าแคระแกร็นครับผม เนื่องจากโตไม่ทันตัวอื่น เลยต้องแยกมาไว้ 2 ตัว และก็ให้อาหารโดยการขุนให้อาหาร ผมก็จะใช้อาหารลูกไก่ครับ ผสมกับรำแล้วก็หยวกให้เขากินทุกวัน หรือในช่วงระหว่างวันก็จะสับหยวกให้เขากินครับ แล้วเรามาดู 2 ตัวที่โตถือว่าปกติ ถ้าเทียบกับพ่อแม่เขาแล้ว เราจะเห็นขนาดที่ชัดเจน ความโตว่าใหญ่ขนาดไหนถ้าเทียบกับพ่อแม่เขาแล้ว จากที่คุณเห็นในคลิปนี้จะเห็นว่าห่าน 5 ตัว จะมี 2 ตัวที่เล็กกว่าพ่อแม่เขาครับผม ในนี้จะมีพ่อ 1 ตัว แม่ 2 ตัว และลูกที่เป็นห่านวัยรุ่นอีก 2 ตัว จะเห็นชัดเจนเลยว่าเขาโตขนาดไหนครับ ถ้าให้ผมประมาณก็น้ำหนัก 3 กิโลกว่าน่าจะได้ครับผม ตัวที่โตที่สุดนะครับ ของลูกห่าน 2 ตัวจากในคอกใหญ่นี้ และอีก 1 ตัวก็จะประมาณ 3 กิโลเหมือนกัน ถือว่าโตทั้งคู่เลย 2 ตัวนี้ 2 ตัวที่คุณเห็นที่อยู่ในกรงก่อนหน้านี้ นั้นจะโตไม่ทัน 2 ตัวที่อยู่ในกรงนี้ เราจึงต้องแยกไปเลี้ยงต่างหาก หลังจากที่เลี้ยงแยกขุนเขาก็จะโตไวขึ้นมาครับ อีกไม่นานผมก็จะนำกลับมาใส่คอกรวมกันกับพ่อแม่เขาแล้ว ขอขอบคุณที่เข้ามารับชม ขอให้ผู้ชมจงมีแต่ความสุขและความเจริญ แล้วพบกันใหม่ในคลิปต่อไปครับผม ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ด้วยครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปออกมา สำหรับวันนี้ขอกล่าวคำว่าสวัสดีกันทุกคนครับ